สวัสดีค่ะ เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขากำลังโกรธอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เขากำลังโกรธอะไรคุณอยู่หรือเปล่าเรามาดูกัน จริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าโกรธนะ แต่ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยมีดวงที่ดี มีพลังที่โดดเด่นนะคะ เหมือนกับมีพลังงานที่โดดเด่น หรือมีสิ่งดีๆที่เขาจะต้องทำ พอเขามีสิ่งดีๆเนี่ยเขาเองก็เลยอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องคุณนะคะ แล้วยังไงต่อ พอเขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องคุณเนี่ย การแสดงออกที่มีต่อคุณมันก็เลยน้อยนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้แสดงออก แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณ ยังชอบคุณเหมือนเดิมนะ แต่ที่เหมือนไม่เหมือนเดิมเนี่ยน่าจะเป็นตัวเขาที่มีปัญหาในการสื่อสารนะคะ เขาไม่กล้าบอกว่าเขามีปัญหาอะไร เขาไม่กล้าพูดนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรมากกว่า ถ้ากรณีที่คุณเนี่ยยังไม่ได้คบกันเนี่ย เรารู้สึกว่าเขาแอบปลื้มแอบชอบแอบสนใจคุณอยู่แล้วยังไม่กล้าบอกนะคะ หรือถ้าสมมติว่าคุณคบกันแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่เขาเองเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดถึงปัญหาต่างๆที่คุยกันที่คบกันหรือมันมีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วเขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยนิ่งๆเงียบๆเหมือนโกรธคุณ แต่จริงๆไม่ได้โกรธนะ พอทีเนี้ยมันเกิดปัญหาจากตัวเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าการทำตัวไม่ถูก พอทำตัวไม่ถูกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขานิ่งๆเงียบๆไปอะนะคะ จริงๆเขาก็ยังมีความรู้สึกมีความรักให้คุณเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้โกรธอะไรคุณหรอก เขาเองแค่ไม่รู้ว่าจะสื่อสารแบบไหนมากกว่า อาจจะอยากบอกรักหรืออยากจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังขึ้นมา หรือเขาเองก็กำลังรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณดีกับเขามากๆ ดีจนเขารู้สึกว่าเขาเองเนี่ยยังไม่ได้ทำดีกับคุณสักเท่าไหร่เลย ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้กระทำในสิ่งที่คุณให้เขามาได้เท่าเทียมกับที่เขาได้รับเลยนะคะ แล้วก็เวลาเนี่ยเขาปล่อยให้เวลาผ่านไปนานมากๆ นานจนเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะทำเนี่ยคุณจะรู้สึก ดีใจไหม หรือว่าคุณยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ไหม ถ้าสมมติว่าเขาจะพูดว่ารัก หรือจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันจะไปไกลกว่านี้ หรือกรณีถ้าคุณคบกันแล้วอะค่ะ เขาอาจจะเคยเป็นคนเย็นชาเฉยชาไม่ค่อยได้ใส่ใจ เขาคิดว่าถ้ามันจะสายเกินไปไหม ถ้าเขาจะปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ ก็เลยจะมีการนิ่งๆเงียบๆไป ตอนนี้อาจจะไปกำลังคิดถึงเรื่องอนาคตอยู่ด้วยนะคะ ว่าจะไปทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีกว่านี้ ประสบความสำเร็จกว่านี้ เพื่ออะไร เพื่อในอนาคตจะได้ดูแลคุณได้นะคะ น่าจะเป็นประมาณนั้น ถ้าถามว่าเขาโกรธคุณไหมนะคะ จากที่เราเห็นไม่ได้โกรธนะคะ เขาน่าจะมีปัญหากับความคิดของเขาเองนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวทางไลน์ได้นะคะ ก็จะมีแบบแชท4คำถาม100นะคะ หรือใครอยากคอนะคะ 10 นาที 130 บาทไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ